เข้าสู่วันที่ 8 นะครับผมก็วันนี้เป็นวันประถมนิเทศนะครับผมก็ขออนุญาตใส่ชุดทางการนิดนึงนะ ก็จะเป็นชุดของมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับนี่เลยก็คือชุดทางการสุดๆแล้ว แต่เป็นแขนสั้นนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันร้อน นี่นะครับผมทุกคนก็มารวมตัวสรุปก็คือโอ้โหทุกคนใส่ชุดธรรมดากันหมดมีแต่พวกไทยจีนนะครับที่ใส่ชุดแบบ formal กันมา อันนี้ก็คือค่าที่ต้องจ่ายนะเป็นค่าที่นอนนะครับ15,000 กว่าเยนนะครับท่านผู้ชม แต่ละคนก็จะได้ไม่เหมือนกันนะจะจ่ายไม่เหมือนกันไม่เท่ากันเพราะว่าบางคนมา 1 ปี นี่เลยก็จ่ายที่เรียบร้อย อันนี้ก็จะเอกสารต่างๆ ในการแนะนำแนะแนวอะไรต่างๆ ทุกอย่างเกี่ยวกับมหาลัยนะครับผม ฟังเสร็จนะครับก็ออกมากินข้าวนะครับมากินร้านโคโค่นะครับผมบอกเลยนะ
ต้องรอจูมงก่อนมั้งเดี๋ยวเขาค่อยให้น้ำ
ว่าแอบแพงนิดนึงนะร้านนี้คิดดีๆ
โหแม่งได้ถ้วยเล็กนึกว่าจะได้เยอะโอ้ยเอ้ย
เข้าสู่คาบตอนบ่ายนะเข้าตอนบ่ายจะเป็นเกี่ยวกับการลงวิชาเรียนว่าเราอยากจะเรียนอะไรนะครับน้องผู้ชม ก็เราสามารถที่จะติ๊กได้เลยนะเนี่ยก็จะมามีให้ติ๊กเลย ส่วนผมนะครับเป็นพิเศษให้นะ เพราะว่าพวกผมถือใบ N3 อยู่ก็เลยสามารถที่จะเรียนหลักสูตรที่เข้มข้นขึ้นได้ หลังจากเครียดกับการลงวิชาเสร็จก็มานั่งสั่งราเมงกินกันนะครับน้องผู้ชม โคตรล้ำบอกเลย โอ้โห ถ้ามีในไทยนะ ผมบอกเลยไม่ต้องมาต่อแถวอะ
I'm so sad.
แถวบนจะเป็นเส้นนะ เส้นใหญ่เส้นเล็กแล้วแต่เรา แล้วก็แถวกลางจะเป็นน้ำนะครับ ว่าจะเอาน้ำข้นไหม แถวล่างก็น้ำมันนะครับ ว่าต้องการน้ำมันเยอะไหม
Like sad man or just depressed.
อยู่ๆก็มาเล่นเกมจ้องตาอะไรไม่รู้
But popcorn, you know? But no, it's like an extra.
Wait, did you say music class?
กลับมาก็นั่งเครียดต่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะลงอะไรนะ เพราะว่าแต่ละวิชาคือแบบเยอะจัด
ก็สวัสดีวันใหม่ด้วยนะครับผมก็เข้าสู่วันที่ 8 กันแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเป็นวันที่ดีมากๆเลย วันนี้ก็คือวันจับ buddy นะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ buddy เป็นใครนะครับผมไปมันคือสิ่งที่หายากในญี่ปุ่นมากเลยนะผมบอกเลยก็คือใบกะเพรานะครับผมท่านผู้ชมผมเปิดซองมามีแบบพริกแห้งแล้วมีน้ำกะเพราเอ้ยผมเพิ่งรู้ว่ามันให้แบบนี้มาเลยท่านผู้ชมโอ้โหดีจัด
ดูกะเพราวันนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมเหมือนกะเพราบ้านเรามากเลย ทำออกมาได้เหมือนมากเลย
จับ buddy
จับใช่ไหม
อือฮึ
วันนี้ก็กะเพราเหมือนเดิมนะแล้วก็เผ็ดเหมือนเดิมเลยอร่อย
กินเสร็จนะครับก็เข้ามอกันเลยนะครับ เพราะว่ามีประชุมต่อนะครับ ก็ไม่เชิงประชุมหรอกก็มาเรียกคุยนะครับ เกี่ยวกับการเรียนอะไรต่างๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มาแจกจ่ายพวกประกันอะไรต่างๆนะท่านผู้ชมนี่ก็ได้ประกันนะครับผมท่านผู้ชม
There is a procedure to the scholarships. Today, of course, is special because everyone's here together. It's easier to explain at the same time. So there is actually one more person. There's
เรียนอยู่ดีๆก็มีเพื่อนที่สมัยตอนที่มาแลกเปลี่ยนที่ไทยนะครับ ชื่อยูยานะครับผม โอ้โหพามากินข้าวท่านผู้ชม โคตรอร่อยเลยให้โคตรเยอะผมพูดเลยโคตรอิ่ม ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะก็จะเป็นการแนะนำสถานที่ต่างๆ ว่าตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไร อันนี้ก็แนะนำเป็นโชกุโดหรือว่าโรงอาหาร แล้วก็ตรงนี้จะมี Family Mart นะครับ ก็ตามที่เขาแนะนำไปเลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น First Aid นะครับผมก็เป็นที่รักษาพยาบาลนะ เขาเรียกว่าอะไรบาดเจ็บอะไรป่วยเป็นไข้ก็เข้ามาตรงนี้
To the right on this corridor, and it's on the corner. Second and third floor of this building, there's another cafeteria. So we're going to show you that.
ส่วนตรงนี้นะ
So right now you can go inside and just say hello to the people in the student center.
ครับผมก็จะ เป็นที่มาเอากุญแจในการไปเปิดห้องเล่นยิมนะครับ มันต้องมาเอาตรงนี้นะ มันจะคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจท่านผู้ชม
あっちの機械で払うことになります。If you're paying for the dorm, you'll probably be using that thingy.
ตรงนี้นะครับมันก็เป็นที่กินข้าวนะ มันไม่เชิงโชกุโดเท่าท่านผู้ชม มันไม่เชิงแบบโรงอาหารนะ เพราะว่าแบบมันมีที่สั่งข้าวนะ แต่มันแบบไม่เห็นร้านเลยท่านผู้ชมเนี่ย ที่กินข้าวกว้างมาก แล้วก็มีเวทีให้ดูด้วยท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับพวกสายคอมพิวเตอร์นะ ถ้าเอาคอมเข้ามาก็คืออยู่ได้ยัน4
Learning Commons.
ทุ่มเลย
Basically a place where you can freely study until 9. So it's pretty late in the evening. It's probably the last place to close.
ตรงนี้ก็จะเป็นโรงยิมนะครับ ข้างในก็จะมี weight training แล้วก็มีสนามต่างๆเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมข้างในอ่ะ
If you enter and go straight, this is where you can still wear your street shoes. 体育館はこっちで、そう、水曜日の夜は、まあ、主にバレーボールとバスケがやってるんで、で、ジムはこっちの方になってるんで、まあ、ジムの説明はこの後にあるから。
ในส่วนห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับแผ่นซีดีนะครับ เราสามารถที่จะหยิบแผ่นซีดีพวกหนังอะไรต่างๆมาดูเป็นอิสระของเราได้เลยเหมือนห้อง relax เลยนะครับท่านผู้ชม
Very antique. すごい。
私ある。
ส่วนห้องนี้เป็นห้องคอมนะ สามารถที่จะใช้ได้อิสระได้เลย และสามารถที่จะปริ้นเอกสารได้ฟรีได้เลย แต่ 1 คนต่อ 200 แผ่น ถ้าจำไม่ผิดนะ
こっちは国際センターって分かってる。こっちは図書館。
ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นยิมนะครับที่ผมบอกเลยผมอาจจะมาเกือบทุกวันเลยนะ เจอยิมแบบนี้ก็คือสวยเลยอ่ะคือแบบฟรีท่านผู้ชม ก็จะสอนวิธีการเล่นต่างๆก่อนนะครับทุกตัวเลย
Arm extension. どこの筋肉？
上腕二頭筋。
上腕二頭筋？三頭筋？
三頭筋も。
三頭筋。That's how I feel.
ちょっとね、前に。後ろに。
And then, yeah, use your legs and then just
ไล่ผมก็อยากเล่นเลยไงอันนี้ไง ไปเล่นผิดวิธี โดนเซมาแก้เลยเนี่ย
縮めてやると、で、そこから前に。広げても。
อันนี้ก็มาแอบดูนะครับในโรงยิมนะ โคตรสวยเหมือนในแอนิเมะเลยครับผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพรานะ ที่มี มีใบกะเพราแล้วก็มีพริกด้วยเห็นไหม
の君の名はの曲。
聞いてみ。どう？ちょっと聞いてみね。
ヨーロッパでは、まあ、メタルは人気がある。
何これ。
何これ。
どうしたって言われても何これだよ。
สรุปบัดดี้ไม่ได้จับ